เทรนเนอร์แบบไหนที่จะช่วย train ให้เราปั้นหุ่นได้สำเร็จมาดูกัน ข้อ 1 ไม่ train มั่วๆ เคยไหมครับที่เราจ้างเทรนเนอร์ปุ๊บเรายังไม่ทันพูดอะไรเลยครับเขาก็พาเราไปเล่นอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้แล้วเราก็งงว่าทำไมเขารู้ได้ไงว่าเราต้องเล่นอะไรเรายังไม่ได้พูดเลยเทรนเนอร์ที่ดีครับเขาต้องถามเป้าหมายเราก่อนว่าเราต้องการอะไรเขาจะพยายามเข้าใจเรามากกว่าพยายามจะสอนเรา 2. เทรนเนอร์คนนั้นครับเขาจะพยายาม train ให้เราเล่นเองเป็นอธิบายครับว่าทำไมเราต้องมาเล่นอันนี้กัน ข้อ 3 นะครับเทรนเนอร์คนนั้นก็ต้องมีความยืดหยุ่น สมมุติเขาพาเราไปเดินลู่วิ่งครับเพื่อ cardio ครับเขาก็จะหมั่นมาถามเราว่าการวิ่งลู่เนี่ยเราชอบไหมการ cardio ก็ไม่ได้มีแค่การวิ่งลู่นะถ้าไม่ชอบเขาก็จะช่วยเปลี่ยนเขาก็จะหาจนเจอว่าเราชอบ cardio แบบไหน ถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบครับเราก็มีแนวโน้มในการปั้นหุ่นได้ดีกว่าเทรนเนอร์ครับบอกให้ทำอันที่เราไม่ชอบ ข้อ 4 ไม่ train ไปเรื่อยๆครับเทรนเนอร์ที่ดีครับก็ต้องมีเป้าหมายตั้งให้เราครับว่าถ้าเราอยากได้หุ่นแบบนี้นะเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่หลายๆ ครั้งครับเวลาเราจ้างเทรนเนอร์นะเขาก็จะได้ค่าตัวเป็นชั่วโมงถูกไหมครับเขาก็อยากให้เราไป train กับเขานานๆเขาก็เหมือนสอนไปเรื่อยๆครับแต่การสอนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ที่ผมพูดมาเลยเนี่ยมันก็ทำให้เริ่มงงตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ตามเป้าจริงหรือเปล่าสุดท้ายครับคนที่ไม่สำเร็จนะครับก็คือเรานี่แหละข้อสุดท้ายนะครับเทรนเนอร์ที่ดีครับก็ต้องให้กำลังใจเราสม่ำเสมอครับนอกจากจะให้กำลังใจแล้วเขาก็จะให้วิธีแก้มาด้วยถ้าเราหลุดออกจากลู่เนาะใครที่กำลังจะปั้นหุ่นจ้างเทรนเนอร์นะครับลองคุยกับเขาดูก่อนแล้วก็เอา5ข้อนี้ครับไปลองเช็คกันดูนะครับ